เราคงจำท่านได้เห็นไหมเจ้าว่าท่านเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีแล้วก็พาให้บ่อนไก่ต่างๆปิดกันเป็นระนาวไปเลย ในวันนี้ท่านมาเป็นพุทธบุตรเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวของท่านเลยจ้ะ กราบคารวะพระเดชคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูงกระผม พระธรรมทายาทบรรเจิดอิทธิชโย อายุ53 ปี ตอนเป็นฆราวาสคนสระบุรีเรียกกับผมว่าสจ.เปียก แล้วเคยเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีถึง4 สมัย เป็นถึงรองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัด2 สมัย และเคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย พระท่านสมชายสุนทรวัฒน์1 สมัย ปัจจุบันเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทอโกรเมทจำกัด เป็นบริษัทที่นำเข้าผลิตภัณฑ์ยาสัตว์จากต่างประเทศ เมื่อปีพุทธศักราช 2547 กระผมได้ตัดสินใจปิดบ่อนไก่ชนที่จังหวัดสระบุรีที่ทำรายได้ได้อย่างมหาศาล อันเนื่องมาจากคุณแม่ของผมนั้นขอไว้ เรื่องราวของผมก็ได้ถูกคุณนำบุญคุณดรุณีโรจนศรีวิไล และคุณหลีคุณเพียรใจโรจนศรีวิไล เจ้าของห้างทวีกิจคอมเพล็กซ์ขอทำเทปบันทึกภาพ ไปเป็นแบบอย่างต่อไป เหตุการณ์นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้กับผมเข้ามาวัดพระธรรมกาย และก็ได้เข้าไปกราบพระเดชคุณหลวงพ่อเป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นสิ่งที่กับผมประทับใจมาก เหมือนได้กราบญาติผู้ใหญ่ที่ผมเคารพ เพราะท่านมีบุคลิกที่นวล หล่อสง่างาม สะกดจิตสะกดใจ ให้กับผมคิดอะไรไม่ออก ไม่กล้าจะพูดสนทนา ได้แต่พูดคำเดียวว่าครับ พอท่านบอกว่าลูกต้องบวชนะเพื่อปิดอบาย ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ผมก็ตอบไปทันทีว่าครับ แต่ถึงแม้ครับแล้วผมก็พยายามบ่ายเบี่ยงเลี่ยงหลบ ผัดวันประกันพรุ่งอยู่ตลอดเลยครับ และนี่คือที่มาของเรื่องราวในวันนี้ ระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสเป็นต้นบุญต้นแบบในการปิดบ่อนไก่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดอุบลราชธานีสาธุและมีส่วนร่วมในการจัดการประชุมอปท.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศที่วัด และยังเป็นเหตุผลที่ ผมสามารถอ้างหลีกเลี่ยงในการบวช ในวันเวลาที่ผ่านมา หรือพูดง่ายๆคำเดียวว่าเบี้ยว แปลว่ามันเอียงๆ เอียงจากสิ่งที่ได้ตั้งใจไว้ มีอยู่วันหนึ่งเป็นการประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัท เสร็จจากการประชุมก็มีการเลี้ยงอาหารมื้อพิเศษอย่างเลิศหรู ดูดีมีสไตล์ ไปอบายง่าย ราคาแพง มันมีทั้งเครื่องดื่ม ซึ่งมาดื่มแล้วก็จะมีอาการมึนเมา แต่ผมก็ ครูไม่ใหญ่ครับพูดเบาๆผมก็ดื่มเขาเหมือนกัน เพราะผมเสียดายเนี่ย เนื่องจากมันราคาแพงมาก ถึงผมจะค่อยๆละเลียดในการดื่มแต่ก็มีอาการมึนเมา มันทึมทึม มันคลึมคลึมทึมทึม ในระดับขับรถถึงบ้านด้วยความยากลำบาก เพราะความทึมทึมนั่นแหละ เมื่อกลุ่มมาแล้วมันก็ทึมทึม ต่อมาทำให้ผมมีความคิดขึ้นมาว่า หลังจากหายทึมแล้ว เรากำลังทำอะไรอยู่ ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ย เราก็ลองมาหลายทีแล้วแต่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นไปเลย เชื่อเลยครับว่า ผมลองมาหลายที
ลอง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 มาหลายที รอรอรอ รอมาหลายปีไม่เห็นมันจะมี อะไรเลย เมื่อก่อนเราก็เคยเหมือนดังคนที่เคยแต่แล้วก็ไม่มีโอ้ยแต่แล้วก็ไม่มีไม่เห็นมันจะมี อะไรเลยโบเบโบเบ สีเงสีเง เราต้องไปให้เลยอย่างที่เราที่เคยเอาไปเลยเอาไปเลยไปเลยสู่สิ่งที่ดีเราเลยไป สู่สิ่งที่ดี สุขีสุขี happy happy สวัสดีสวัสดี
ที่บางคนในภาพของสกู๊ปพิเศษชนไก่ได้บอก ผมว่าไม่บาปนะ การชนไก่ เพราะการก็ชนกันเองอยู่แล้ว ผมว่าฆ่าสัตว์ไม่บาปเพราะมันไม่ได้เป็นปาณาติบาต ไอ้นั่นว่าเองนะ ไม่ได้ว่าตามพระพุทธเจ้าว่านะ มนุษย์เนี่ยชอบคิดเองเนี่ย เวลาอยากจะกินอะไรต่างๆก็บอกสัตว์เกิดมาเพื่อให้กินเลย อะไรต่างๆตลอด ถ้าเกิดมันคิดมั่งอ่ะ คนเกิดมาให้สัตว์กิน ยุ่งเหมือนกันอะไรกันนี่ หรือคุณมีเงินไว้เพื่อให้ผมปล้น เพราะเป็นอาชีพอย่างหนึ่งของผม โดยสุจริต แบบสัตว์ประหลาด อย่างนี้ <laughs> ผมขอยืนยันผมที่ปล้นนี่ปล้นอย่างซื่อสัตย์ ประหลาด <laughs> หรือเปล่าไม่ทราบแต่มาหลังจากหายทึมเราผมก็เกิดความสังเวช คิดว่าวันนี้เรารอดตายมาได้อย่างไรเนี่ย จากการขับรถมา ในเสี้ยววินาทีนั้น ก็ระลึกถึงคำของพระเดชคุณหลวงพ่อได้ มันระลึกได้ตอนใกล้จะตาย เกือบตายและเป็นที่มาของการมาบวชในโครงการอบรมธรรมทายาทรุ่นผู้บริหารเฉลิมพระเกียรติ 5 ธันวานี้สาธุ แต่ว่าผมขอสารภาพด้วยความสุจริตใจ ว่าในใจของผมระลึกอยู่ว่ามีหลวงพ่ออยู่เสมอ มดตอมแล้ว มดตอมทุกอักษรเลย นั่นนี่ไม่ทราบว่าอยู่แถวไร่อ้อยหรือเปล่า จึงได้มีโอกาสเข้าขัดเกลาตัวเอง และที่หมู่บ้านบรรลุธรรม ซึ่งใครก็ไม่ทราบตั้งชื่อ อ๋อ ก็จะมีใคร <laughs> แต่ก็ตามผมได้บรรลุธรรมที่นี่ หลังจากอุปสมบทแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปถวายปัจจัยบูชาธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อในวันอาทิตย์ต้นเดือน ขณะที่ตั้งแถวรอถวายเนี่ย เจ้าหน้าที่ฝ่ายพิธีกรรมเขามาบอกว่า ท่านครับ เอาพอถวายแล้ว อย่าชวนหลวงพ่อคุยนาน ให้รีบเดินเร็วๆแค่ส่งยิ้มส่งตังก็พอแล้ว ส่งตังกับส่งยิ้มพอแล้ว เพราะว่าข้างหลังก็ยังตามมาอีกยาว มันยาวเหยียดลูกขีดคาเลย เขาบอกผมอย่างนี้แหละครับ แล้วพ่อครับผมไม่ได้ฟ้องนะ แต่เขาบอกอย่างนี้จริงๆผมแค่ลำพึงให้ฟัง โอเคไม่ฟ้องไม่ฟ้อง แต่ผม พบหลวงพ่อ ผมก็ได้ทำตามที่เขาแนะนำ คือผมก็ไม่ได้พูดอะไรเลย แต่ผู้ที่พูดคือหลวงพ่อครับ หลวงพ่อเนี่ยเป็นคนพูดคนเดียว ในท่าของเจมส์บอนด์072โอ้ พูดกับผมว่าผมจำได้ไม่มีวันลืมเลยว่าอ้าวบวชแล้วเหรอ ตั้งใจนะ หลวงพ่อจะคุมบุญให้เอง แล้วพูดอะไรอีกเยอะแยะ ซึ่งผมก็จำไม่ได้ ผมก็พูดแต่อย่างเดียวว่า ครับถูกต้อง <laughs> เต็มตื้นปลื้มมากเลยครับ กลับมาถึงหมู่บ้านบรรลุธรรม ผมก็รู้สึกอิ่มเอิบใจนึกถึงคำของหลวงพ่ออยู่ตลอดเวลา นอนเนี่ยหลับสนิท เหมือนอยู่ในอู่ทะเลบุญ และตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น ในเพศของสมณะ วันนั้นตอนเช้า ผมก็ได้รับบุญพิเศษ อยู่ในบ้านผมไม่เคยรับบุญนี้เลย มันเป็นโอกาสดีของผม ที่ผมจะได้รับบุญนี้ ผมให้โอกาสตัวเองรับบุญนี้ ด้วยความสุขใจ คือบุญ ขัดวิมานถูกต้องจ้ะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมผมถึง ได้ตั้งใจทำความสะอาดขัดทุกซอกทุกมุม <laughs> ทั้งล้วงทั้งควัก ทั้งล้วงทั้งลึก ยิ่งลึกยิ่งสว่าง เอ้า รับบุญไปด้วยจิตใจที่เบิกบานสาธุนี่ถูกหลักวิทยาเลย พอถึงเวลานั่งสมาธิ รู้สึกว่า วันนี้ ตัวเบาสบายอย่างบอกไม่ถูก ทุกอย่างลงตัวนิ่งสนิทเหมือนกัน พักใหญ่ เห็นไหมจะพอใจสบายนี่เลยนี่เป็นสูตรสากล ท่ามกลางความมืด สักพักผมเห็นมีจุดประกายไฟเล็กๆเห็นไหมจ๊ะ แล้วก็มีความสว่างใสเป็นดวง เหมือนดวงดาวเปล่งประกายสุขใสอยู่ที่กลางท้องของผมสาธุโอ้ครูใหญ่ได้ชื่นใจมาก นึกถึงภาพสกู๊ปแล้วมานึกถึงวันนี้นี่ ชื่นใจไหม โอ้ยสาธุ นี่ท่านสว่างแล้ว หรืออย่างเดียวทำให้มั่นคง ทำซ้ำๆนี่เลยจะหนทางปิดอบายไปสวรรค์ นี่เลยจ้ะ ปิดอบายไปดุสิตบุรี นี่คือจุดเริ่มต้นที่จะ เป็นต้นทางที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ซึ่งทุกคนในโลกเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ แต่ เหมือนมีอะไรมาบดบัง มีบุญแต่กรรมบัง มาไม่ถึงแต่นี่ท่านมาถึงแล้วเห็นไหม อยู่ในเพศสมณะเพียงไม่กี่วัน นี่ไง ความสว่างเกิดขึ้นเหลือแต่อย่างเดียวทำให้มั่นคง ถือว่าการบวชครั้งนี้ท่านสมหวังนะเพราะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสว่างของชีวิต ผมมีความรู้สึกปลื้มปิติมากเลยครับจนน้ำตาไหล ตัวเบาโปร่งโล่งสบายโอ้ยครูไม่ใหญ่ก็ปลื้มด้วยจ้ะ มีความสุขอย่างบอกไม่ถูก แบบไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนในชีวิต ผม พบดวงตะวันแล้ว
ตะวันสีแดงจากไปท้องฟ้าสดใสด้วยแสงดาวสายลมพัดผ่านทุ่งมะพร้าวเป็นเสียงดนตรี บ้านของเรานี้ช่างงามราวสวรรค์ บ้านของเรานี้ช่างงามราวสวรรค์ ดวงตะวัน อยู่หนใด ไปลับไหลในป่าเขาหรือท้องทานฉันปิดตาเปิดใจ ไม่นานเท่าไร หัวใจฉันก็เบิกบานเพราะฉันพบตะวันสว่าง อยู่กลางท้องของฉันเอง หัวใจฉันก็เบิกบานเพราะฉันพบตะวันสว่าง อยู่กลางท้องของฉันเอง
โอ้ ต้องรักษาไว้นะจ๊ะ รักษาอย่าให้หาย เขาก็จะเห็นนะรอคอยวันนี้มา53 ปี ตอนนี้ท่านสมหวังแล้ว เหลืออย่างเดียวรักษาให้มันต่อเนื่องไป คนหลายพันล้านคนไม่มีโอกาสได้เข้าถึงตรงนี้ ไม่ได้ขึ้นมาปฏิบัติธรรมบนสวนพนาวัฒน์ ผมได้พบประสบการณ์ภายในเช่นนี้อีก2 ครั้งสาธุ ผมมีความสุขมากๆเลยครับ ที่จริงท่านมีบุญมากนะ บุญจะได้ช่องตัวนี้ตอนที่ใจหยุดนิ่งนี่แหละ เดี๋ยวก็เห็นพระในตัวได้ แต่ผมอยากถามหลวงพ่อว่า บางรอบผมนั่งแล้วทำไมถึงหายใจไม่ค่อยออกเลยครับ ลมหายใจมันสั้นลงจนแทบจะหมดลมหายใจ เหมือนกำลังจะตายกำลังจะตายแต่ก็ไม่ตายครับ อ๋อ เป็นอาการของใจที่ ละเอียดเป็นสมาธิอีกระดับหนึ่งที่จะเปลี่ยนวิธีการหายใจ จากหายใจด้วยลมหยาบๆมาหายใจด้วยลมละเอียด หายใจทั้งเนื้อทั้งตัว ลมหายใจที่จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับ ลมหายใจของจักรวาล กำลังไปสู่อีกมิติหนึ่ง แต่เราไม่คุ้นเคย เราเคยได้ยินว่าถ้าหายใจไม่ออกหรือออกแต่ไม่เข้า คือตายสถานเดียว เข้าแล้วไม่ออกก็ตามหรือออกแล้วไม่เข้าหรือไม่ทั้งไม่เข้าแล้วไม่ออกเนี่ย อันนี้เราคุ้นตรงนี้ เรา คุ้นเคยการได้ยินตรงนี้ เราก็เลยนึกว่ามันเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนั้นก็มีแต่ไม่ใช่เรา นะจ๊ะ อย่างนี้เป็นเพราะการปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิไม่เคยทำให้ใครตายแต่คนจะตายต้องหมดอายุไข หมดบุญวิบากกรรมมาตัดหลอด แต่นี่เป็นอาการของการเปลี่ยนระดับการหายใจ จากลมหยาบมาสู่ลมละเอียด มนุษย์ทั่วไปหายใจได้ ลมหยาบ นี่ไปอีกมิติหนึ่งคือจิตมันละเอียดไปอีกมิติหนึ่ง เพราะเรากังวลไอ้ตรงนั้น ถ้าเราทำเฉยๆอาการนั้นก็หายไป เราหายใจของเราเนี่ยโอ้หายใจทีนู่นถึงดวงอาทิตย์หนึ่ง โลกและจักรวาลจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลย เป็นอาการที่ใจกำลังหยุด ลมมันจะหยุดก่อน แล้วใจถึงจะหยุดไม่ก่อนไม่หลังกัน ลมหยุดเนี่ย เขาเรียกว่า อานาปานสติ คือจับลมหายใจที่เข้าออกนะให้มันหยุดนิ่งได้ มีอาการเหมือนไม่ได้หายใจ นี่จ้ะ อานาปานสติ ที่ฝึกลมเข้าออกเนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือจับลมให้หยุดได้ โดยสติ เอาใจจับมันนิ่ง พอลมหยุดใจก็หยุดไม่ก่อนไม่หลังกันพอหยุดดวงธรรมก็เกิด แล้วเดี๋ยวก็เห็นอะไรอีกเยอะแยะไปเลย ดีนะจ๊ะไม่ใช่แปลว่าจะตาย แปลว่ากำลังจะดีเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าถึงอาการอย่างนี้ ให้ใช้คำเดชคุณหลวงปู่อย่างนี้ ต้องจำนะจ๊ะต้องจำนะจ๊ะ ฟ้าจะถล่มแผ่นดินจะทลายคอขาดบาดตายสองคำ ช่างมัน ช่างมันช่างมัน ช่างมัน คือถ้าเอาแต่ช่างมาแล้วเอามันมา ก็เรียกว่า ช่างมัน นี่ ช่างมัน อย่างนี้นะจ๊ะ ท้ายที่สุดนี้ผมขอสัญญาว่าพวกเราช่วยกันจำนะ ว่าสิ้นสุดโครงการอบรมนี้แล้ว ผมจะเป็นผู้หนึ่งที่จะเป็นกำลังหลักสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายอย่างเต็มที่เต็มกำลัง สาธุตราบที่ผมยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้สาธุเราจำได้ไหม ท้ายที่สุดนี้ พึงเป็นพยาน ทั่วโลก แต่ท่านเป็นคนพูดจริงทำจริงนะ เลิกปิด บอลท่านก็เลิกผมขอสัญญาว่าเมื่อสิ้นสุดโครงการอบรมนี้แล้ว ผมจะเป็นผู้หนึ่งที่จะเป็นกำลังหลักสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายอย่างเต็มที่เต็มกำลังตราบเท่าที่ผมยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้สาธุ แล้วขอให้หลวงพ่อจงใสปิ๊งเป็นเจมส์บอนด์072ของกับผมตลอดไป สาธุอุ้ยสุดยอดเลย ขอให้ขาหลวงพ่อจงหายวันหายคืนเดินเหินมาไหนมีความสดชื่นแข็งแรงสาธุรอตลอดกาลจนถึงที่สุดแห่งธรรมเลยนะครับสาธุหลวงพ่อครับผม love หลวงพ่อที่สุดเลยครับ อ๋อหัวใจเราตรงกัน ขอกราบคารวะด้วยความเคารพอย่างสูงพระธรรมทายาทบรรเจิดอิทธิชโยนี่เรามาดู นี่ไม่ใช่ไหม นี่ บวชแล้วก็สงบเสงี่ยมสง่างามสมเป็นพุทธบุตรเลย ในโครงการอุปสมบทรุ่นบริหารเฉลิมพระเกียรติ80 พรรษา 5 ธันวาคมมหาราชพุทธศักราช 2550 แล้วก็อยู่ในท่า Peace Position นี่จ้ะ อุ้ยน่าชื่นใจมากอุ้ยสง่างามมากเลย สง่างามมาก สงบเสงี่ยมสง่างามอารามาอนุโมทนาสาธุการกับท่านจ้า สาธุ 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 ที่จริงยังมีอีกรูปหนึ่งแต่ว่า ไม่ทันเพราะอยากให้ศึกษา เกี่ยวเรื่องกฎแห่งกรรมที่เขาบอกว่า ไม่บาปเลยเนี่ยฆ่าไม่บาป ไม่งั้นก็จะอ่านต่อไป ตอนนี้ พระธรรมทายาทบรรเจิดอิทธิชโย ท่านบอกว่า จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ตั้งถึงณวันนี้เนี่ย ท่านขอยืนยันว่า ชีวิตมีทางแก้ไข
ที่ผ่านมาเราเคยดำเนินชีวิต ผิดพลาดเพราะความไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต แม้บางครั้งจะรู้ว่ามันชั่วร้ายแต่ก็ไม่มีกำลังใจจะอดกลั้น หรือคิดว่ามีผู้ทรงอานุภาพช่วยเราอยู่แค่เพียงเราไปสารภาพกับท่านเท่านั้นแต่ชีวิตไม่ง่ายอย่างนั้นมันซับซ้อนเกินกว่าเราเข้าใจ แต่ชีวิตก็มีทางแก้ไขท่านผู้รู้ได้บอกเอาไว้ว่า แค่เพียงหลับตาเบาๆสบายๆให้ผ่อนคลายและนึกถึงดวงตะวันที่กลางกาย ให้ชัดใสสว่างตลอดเวลา ชีวิต ที่ผิดพลาดที่ผ่านมา ก็จะถูกปลดเปลื้องพ้นพันธนาการเราจะมีชีวิตใหม่ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ มีความสุขและมีสวรรค์เป็นที่ไป